มาให้บริการท่านถึงหน้าบ้านกันแล้วนะครับท่านที่อยู่ด้านหน้า
สวัสดีครับวันนี้ตะโก้พระราม 3 อยู่ในตลาดนัดอุทุมพรพิสัยนะครับ
ด้านใน
ที่
ด้านซ้าย
ตรงที่ขายต้นไม้นะครับเดินเข้ามาข้างในนะครับ
ด้านขวา โบกมือด่ากวักมือเรียกกันได้เลยนะครับ
วันนี้จอดอยู่
กับความอร่อยของขนมตะโก้กะทิสดอร่อยพอดีคำ
ช่วงขาย ของทะเลนะครับ
ด้วยความหอมและความหวานของมะพร้าวรสชาติหวานกำลังดี
วันนี้ เนี่ย จอดอยู่ตรงขายทุเรียนขาย
นี่คือความภาคภูมิใจที่นำตะโก้จากพระรามสามมาให้บริการพ่อแม่พี่น้องคุณน้าคุณอาคุณลุงคุณป้า
กุ้งนะครับอาหารทะเลนะครับตรงเนี้ย ตะโก้กล่องละ 20 บาทครับ วันนี้อยู่ในอุทุมพรครับ วันนี้ตลาดนั้นนะครับ
ได้อร่อยกันอย่างเต็มที่
ขอเชิญทุกท่านนะครับกล่องละ 20 20 บาทนะครับ
นอกจากนี้เรายังมาพร้อมวุ้นอร่อย คุณลูกของ
วันนี้
เชิญท่านเข้ามาเลือกซื้อกันได้
ก็แวะมาซื้อมาหากัน
จอดอยู่ใน
เลย
ได้ครับ
ที่
ซื้อมา
ขมิ้นผงแป้ง
ขาย
ถือไปฝากญาติพี่น้อง
ทานาคาจากประเทศ
อาหาร
กันได้
พม่า
ทะเลนะครับ
เลย
ไพลผง
ตรงเนี้ยสาม
นี่คือ
ว่านชัก
แยกนะครับ
ตะโก้กะทิสด
มดลูกแคปซูล
จอดอยู่ที่สามแยกตรงขายต้นไม้นะครับ
และแบบผง กวาวเครือขาวแผ่นปะ
ขอเชิญ ทุก
ด้วย
สังกะสี
ท่านนะครับ
รสชาติ
ช็อกทากันมดกันแมลง
มาด้านนี้นะครับ
ที่คุณต้อง
3 อัน
กล่องละ
ลอง
10 บาท
20 บาทครับ
ขนมตะโก้
ชุดล้างจาน 10 บาท
รสชาติดั้งเดิมเพิ่มเติมคือความหอมอร่อยมาให้บริการทุกท่านถึงหน้าบ้านกันแล้วนะครับท่านที่อยู่ด้านหน้าด้านในด้านซ้าย
น้ำตาลมหัศจรรย์กันมดกันแมลงต่างๆ 10 บาท ผงกำจัดแมลงวันและเหยื่อกำจัดหนู ราคาถูก
ด้านขวาสนจิตสนใจ
มาแล้ว มาแล้วครับ
ขนมตะโก้อร่อยอร่อยก็โบกมือด่ากวักมือเรียกกันได้เลย
ของดีของแท้ราคาถูกขมิ้นผงแป้งทานาคาจากประเทศพม่า
กล่องละ 20ครับ
นะครับ
ไพลผง
กล่องละ 20บาท
ว่านชักมดลูกแคปซูล
หวานมันอร่อย
และแบบผง
กรอบคลายร้อนขอเชิญแวะมาเลือกซื้อเลือกหากันไปได้เลยนะครับตะโก้ชื่อดังจากพระรามสามตะโก้ห้างดัง
กวาวเครือขาวแผ่นปะสังกะสี ช็อกทากันมดกันแมลง 3อัน 10บาท ชุดล้างจาน 10 บาท
ห้างเซ็นทรัลพร้อมวุ้นกะทิโบราณ
น้ำตาลมหัศจรรย์กันมดกันแมลงต่างๆ10บาทผงกำจัดแมลงวันและเหยื่อกำจัดหนูราคาถูกมาแล้วครับท่านที่สนใจก็แวะมาซื้อมาหากันได้ครับ
มาแล้วนะครับมาแล้ว ขนมตะโก้เจ้าอร่อยเจ้าเดียวในพระราม
ขมิ้นผงแป้งทานาคาจากประเทศพม่า
กล่องละ 20ครับ
สาม
ไพลผง
กล่องละ 20
มาพร้อมกับรสชาติใหม่ๆให้เลือกทาน
ว่านชักมดลูกแคปซูล และแบบผง
ตะโก้จากพระรามสามอร่อยสุดยอด
กวาวเครือขาวแผ่นปะสังกะสี ช็อกทากันมดกันแมลง
ที่ส่งอ้างในกรุงเทพ
3อัน 10บาท
ตะโก้ลูกเล็ก
ชุดล้างจาน 10 บาท
พร้อมกลิ่นหอมของมะพร้าว
น้ำตาลมหัศจรรย์กันมดกันแมลงต่างๆ10 บาท
ทั้งหน้าตาสีสันคนรักขนมไทย
ผงกำจัดแมลงวันและเหยื่อกำจัดหนู
ห้ามพลาดนะครับ รสชาติหอมมันหวานลงตัว
ราคาถูก มาแล้ว มาแล้วครับ
พอดีคำ
ของดีของแท้ราคาถูกขมิ้นผงแป้งทานาคาจากประเทศพม่า
ตะโก้อร่อย จากพระรามสาม วันนี้นำมาเสิร์ฟถึงหน้าบ้านท่านกับความ
ไพลผง
อ้าวตะโก้พระราม 3 มาจ่อตรง
อร่อยของขนมตะโก้กะทิสดอร่อยพอดี
อาหารทะเล
กวาว
คำ
นะครับจานเท่าไหร่
เครือขาว
ด้วยความ
พ่อค่ะ
แผ่นปะสังกะสี
หอม
จานเท่าไหร่
ความมันของ
ช็อกทากันมด
จานละ
มะพร้าว
กันแมลง
100เดียวครับ 100 เดียวขอเชิญนะครับ
รสชาติหวานกำลังดี
ชุดล้างจาน
นี่คือ
อาหารทะเลนะครับ
10 บาท
ที่นำ
พ่อค้า
น้ำตาล
ตะโก้จาก
คนนี้ก็ยิ้มแย้ม
มหัศจรรย์กันมด
พระรามสาม
แจ่มใสนะครับ
กันแมลง
มาเสิร์ฟให้พ่อแม่พี่น้อง
ขายอยู่คู่กันกับตะโก้นะครับวัน
ได้
ผงกำจัดแมลงวัน
นี้
ทาน
ขอเชิญทุกท่านนะครับ
และเหยื่อกำจัดหนู
นอกจากนี้
กล่องละ 20
ราคาถูก
เรายังมา
บาทครับ
มา
พร้อมวุ้น
ตะโก้
แล้วครับ
อร่อยอร่อย
ท่านที่สนใจก็แวะมาซื้อมาหากันได้ครับ
ขอสวัสดีทุกท่านครับ
เลือกเอาเลยนะครับสนอกสนใจ
ขมิ้นผงแป้งทานาคาจากประเทศพม่า
เข้ามาแวะดูชมกันได้
ไพลผง
นี่คือตะโก้กะทิสดขนมไทยสุดอร่อยราคาไม่แพง
ว่านชักมดลูกแคปซูล และแบบผง กวาวเครือขาวแผ่นปะสังกะสี